เลาะทุ่งเลาะท่าคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปเฮ็ดหยังน้อนั่น
โอ้ย บ่ได้คนเลยตัวนี้
มาบ่ทันเขาบ่
เออ
มันคักบ่
ไปบ่เวลาเก็บ
เกิดอยู่บ่ หลงเหลืออยู่บ่จักดอก เพราะว่ามันดอกน้อยๆ อยู่ บ่ว่าอันเขาถมไว้อยู่ดอก
ให้เราขวดนี้คู่นึงคัก
<laughs> มื้อนั้นแม่ยายกองได้ถ้วยน้อยหนึ่งพุ่นเด้
ไว้คัก ของหน้าบ่ได้กินเลย
บ่ทันแล้ว
เนี่ยเขียนป้ายติดไว้เด้นี่
<laughs>
ลักเห็ดลักหาหน้าหมู่
บ่เห็นฮอดไง เห็นแต่กระสาเก่ามัน เอ้า ดอกยังน้อยๆ อยู่ ถมไหม
ถมแล้วมันแตกแล้ว
บ่
คือเสียมัน
นั่น อิหยังขาวๆ เฮ้อ พอละบาด พอละบาดนี่
ของแท้ได้เว้ย
เออ ของแท้ได้บาดนี่
ของแท้แล้วเว้ย
เอ้า
เอาตัวนี้ไปใส่ได้ดอก
เด้ ขาวๆ นั่น
บ่ เข้าใจอยู่ ตัวอยู่นี่ไปใส่
เคลียร์ปัดไปหั่น เอ้ย นั่นเด้ ไผมาก็ได้อยู่ทั่วนี่ คันฮู้จักหา เคลียร์ไปเรื่อยๆ เคลียร์ใกล้ๆ
เห็นคู่มันได้จังเคลียร์นี่
บ่ มันมีคู่อยู่ซั่นบ่
นี่เนาะ เห็นคู่ก็สูดจักหน้อยให้เคลียร์
เจออีกแล้ว เอ้า เจออีกแล้ว โอ้ อ้า เจออีกแล้ว ปานนั้นเคลียร์จนหลอนเนาะ แน่ เอ้า มันก็ม่วนแนวๆ นี่ ดอกซ้ำพอดีแกง โอ้ กำลังพอดีอ่อนๆ เคลียร์ใหม่ๆ อ่อนๆ ไปป่น
โอ้ย บาดไปเบิดแม่เอ้ย
ขูดแห้งเลยตี้
เชิงเลย
โอ้ย
ลุบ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 
อ้าว <laughs> ลุ้นว่ามันชกมวย พี่น้อง เอา บัดจังซี่ก็มี บาดนี้บัดสิมี มันสงสัยมันซุ่มน้ำมันโหงได้แถวนี้
แม่น
สงสัยมันอิ่มน้ำ อิ่มน้ำมันได้อันนี้ บ่ได้เห็ดเฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า
มันก็ปาดทิ้งเลย
เสียมน้อยๆนี่คือปาดดีแท้
เขาจะได้เสียมนี่จะว่าคอยขวด
โอ้ยนั่นๆๆๆๆ
จะว่าคอยขวด
ได้ท่าใหม่ได้บาดนี่เอาแล้วได้บาดนี่ ฮ้อยมันสิได้ป่นญ้อนอยู่เดะนี่ ปานนั้นว่าเห็นคุยยังเคลียร์เอาไปเอามาบ่แม่นเด้อบาดนี้พี่น้อง <laughs> ถากเลยเด้บาดนี้
เห็นคุยอย่างเงี้ย
<laughs> เออความเว้าแล้วว่าเห็นคุยยังเคลียร์เว้าไปเอาไปเอามาจักไสคุยบาดนี้
จะคุยมันตัวเดี๋ยวคุยมันนี่ ปวดขาเลยที่ละบาดนี้
<laughs> แต่ซ้ำข่อยเคลียร์อั่นดอกหนึ่งก็พอแล้วข่อยก็เคลียร์ไปเลยมือข่อยจนว่าเอาค้อนเบิด <laughs>
ออกซ้ายนี่นะ
มันก็สิอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
ออกซ้ายนั่นนะเพิ่นออกเบิดอยู่ได้
โอ้ยปีกายมันออกไปเบื้องใหญ่กว่านี้อยู่เดะแนะ ก็ยังว่าแทบไปเออ
ไม่ต้องซับแบบนี้
ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ ว่าแล้วว่าคุยพ้อคุยยังเคลียร์
ไม่ต้องซับไปเลย
ขนาดมาหาขี้เก่าเขาเดะนี่ แปลว่ามันออกนำคุมื้อเนาะ
ออกตรงไหน
อ้าวนั่นๆๆๆๆ อุ๊ย บัดก็เคลียร์ถมไว้โอ้ยน้อยๆมันยังมีอยู่นั่น เออ เออบัดนี้จั่งมื้ออื่นก็มาเคลียร์อีก
นี่
อืมเอาเอา ไม่ได้เกี่ยวกับคุยนะคะทีนี้
มาทุ่งมาใส่เลย
มีอยู่ถุงนั่นหานักเคลียร์มันหลายๆมันยังอยู่นี่
เกี่ยเด่นๆกันเลยดี
เออ เดี๋ยวสิมาเอาเสียมมาถากเอาปานนี่ว่าแล้วว่าเคลียร์คุย เอาเอาจักไสคุย
โอ้
น่ะ หม้องซุ่มๆนี่ล่ะ น่ะ
อันก็เห็นหนึ่งอันก็แนมบ่เห็นก็เกี่ย
เอาม่วนม่วนอยู่เดะล่ะคันพ้อ อุ้ย บาดนี้แฮ่งสิบ่ออกหลายบ่รอบนี้มันซุ่มแรงเดะนี่
ออกแล้วออกเบิดเลยออกฮอดพุ่นเด้ ออก
เพิ่นเว้าแล้วว่าอันนี้ เคลียร์มามันก็ยังถูกอยู่ ไว้มามันก็สิได้ป่นน้อยหนึ่งอยู่เดะนี่ อ้าวพ้ออีกบ่ แหน่ อย่าหนีจากหม้องซุ่ม หนีจากหม้องซุ่ม บ่ได้กินดอกต้องหาอยู่แถวซุ่มๆนี่ล่ะ
มันสิเน่าเตรียมตัวสิเน่าเลย
เออเคลียร์แถวซุ่มๆนี่ล่ะ ม่วนคัก เคลียร์บ่ได้เซาเด้บาดนี้ นั่น กะสาดนาวเก่าแม่นบ่
เน่า
เมื่อวานน้ำมันยังอันนี้อยู่เลยนี่ มันบกเบิดล่ะ
มันเน่า เป็นว่ามันความเน่า
ก็ย้อนถ้าบ่มาพ้อเนาะ ขนาดเข้าไปคู่มื้อเด้นี่ มันบ่เกิดโคกนี่ล่ะวะ หม่องบ่เกิด เคลียร์ไปจนแปนก็บ่มี น่ะ เจ้านี่หากินหมานเนาะ มันก็ไปหาไต่ขี้นูน มันก็มาหาเห็ดเผาะ ไปเคลียร์ขี้เก่าเขาก็ยังได้อยู่ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ คลิปหาเห็ดเผาะพี่น้อง พาหาอยู่หากินวิถีชนบทบ้านเฮา ว่าแต่ฝนตกมาหม่องนี้มันเคยออกเห็ดเผาะก็มาเคลียร์เบิ่ง ไผมาเคลียร์ก็พอได้ป่นอยู่ บ่พอได้แกงดอก พอได้ป่นช่วงนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า